นี้นะครับท่านมีประสบการณ์มากมายเลยนะครับ ท่านเคยทำหน้าที่นะครับ เป็นเจ้าหน้าที่จากธนาคารนะครับ เคยทำงานเกี่ยวกับเรื่องเป็นที่ปรึกษานักจัดรายการวิทยุนะครับ ได้งานพูดงานฝึกอบรมงานขายนะครับ ท่านเป็นนักพูดนะครับ เป็นนักขายเป็นนักการสื่อสารนะครับ และอีกมากมายนะครับ ท่านทางด้านบริหารเนี่ยนะครับ ท่านเคยดำรงตำแหน่งหัวหน้าประชาสัมพันธ์มหาวิทยาลัยนเรศวรจังหวัดพะเยานะครับ เคยดำรงตำแหน่งรองหัวหน้าสำนักวิทยาการจัดการและสารสนเทศศาสตร์นะครับ ปัจจุบันนะครับท่านได้ มาทำงานทางด้านอิสระเป็นวิทยากรอิสระนะครับ ขอเสียงตบมือนะครับต้อนรับดร.สุทธิชัย ปัญญาโรจน์ครับ
ขอบคุณครับ ต้องขอขอบคุณนะพิธีกรทั้งสองท่านนะครับที่ได้เชิญผมขึ้นมาความจริงไม่ต้องเชิญก็ได้นะผมจุดธูปดอกเดียวก็พอ <laughs> นะครับ ก็นะครับบรรยากาศก็คือเนี่ยวันนี้ผมเข้ามาช่วงแรกๆในห้องนี้ส่วนใหญ่แล้วคนไทยเป็นธรรมชาติก็คือมาก่อนย่อมได้นั่งหลังนะครับส่วนมาหลังเนี่ยย่อมมีโอกาสได้นั่งหน้านะครับซึ่งตอนนี้ เราก็นะครับเข้ามาสู่ในหัวข้อนี้ผมรับมอบหมายให้บรรยายหรือว่าให้พูดนะครับเกี่ยวเรื่องการเตรียมตัวสมัครงานเข้าสู่ประชาคมอาเซียน ซึ่งนะครับโลกในอนาคตจะเป็นโลกของหนึ่งเดียว เรามีการหมุนเวียนเป็นพลวัตนะครับคนของประเทศ10ประเทศก็จะหมุนเวียนกันมาเสรีนะครับซึ่งเราจะต้องเรียนรู้กันนะครับในวันนี้ผมจะมา ให้เนื้อหาหรือแลกเปลี่ยนนะครับพูดถึงการแลกเปลี่ยนในประเด็นไหนบ้างหนึ่งก็คือประเด็นของประชาคมอาเซียนคืออะไร สองนะครับ ประชาคมอาเซียนความสำคัญของประเทศไทยอย่างไรแล้วก็ประเด็นที่สามก็คือการเตรียมตัวเข้าสู่นะครับสมัครงานเข้าสู่ประชาคมอาเซียนเนี่ยจะเป็นอย่างไรก็จะพูดกัน3ประเด็นนะครับในเบื้องต้นอยากให้พวกเรา ทราบก่อนนะครับว่า อันนี้เป็นธงชาตินะครับคือจะให้ข้อมูลไปเรื่อยๆระหว่างการพูดธงชาติของอาเซียนเรา10ประเทศนะครับรวมกันบอกตกลงกันว่าต้องใช้ธงชาติตรงนี้นะครับ ร่วมกัน อาเซียนและมีอาเซียนเนี่ยคืออะไรและมีผลกระทบกับแรงงานไทยอย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูคลิป วิดีโอสัก 1-2 นาทีจะทำให้เราเห็นภาพชัดเจนขึ้นถ้าเกิดผมพูดไปเนี่ยเราอาจจะไม่เห็นภาพนะครับ นิดนึงนะครับ สำหรับแรงงานของเราจะต้องปรับตัวอย่างไรในประชาคมอาเซียน
ในกระแสโลกาภิวัตน์ การรวมกลุ่มประเทศเพื่อการพัฒนาของแต่ละภูมิภาค เพื่อสร้างอำนาจต่อรอง และความเข้มแข็งของแต่ละภูมิภาคเป็นปัจจัยที่สำคัญ ที่จะทำให้ทุกภูมิภาค ต้องเร่งแสวงหาความร่วมมือระหว่างประเทศ เพื่อจะนำพาประเทศไปสู่การพัฒนา เพื่อส่งผลให้ประชากรของแต่ละภูมิภาคอยู่ดีกินดี เขตการค้าเสรีอาเซียน หรือ อาเซียน Free Trade Area หรือว่าอาฟตา ในปี 2535 อาเซียน ได้ลงนามในกรอบความตกลง ว่าด้วยการขอความร่วมมือทางเศรษฐกิจของอาเซียน และความตกลง ว่าด้วยการใช้มาตรการ กำหนดอัตราอากรร่วม เพื่อจัดการตัวเขตการค้าเสรีอาเซียน โดยลดภาษีศุลกากรให้เหลือ0% ถึง 5 ภายใน 15 ปี ซึ่งมีวัตถุประสงค์ที่สำคัญ เพื่อเสริมสร้างความสามารถในการแข่งขันให้กับสินค้าอาเซียนในตลาดโลก อันจะช่วยดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศ ต่อมาอาเซียน ตกลงเร่งลดภาษีศุลกากรลงเหลือ0% ภายในปี 2553 สำหรับประเทศสมาชิกเดิม และภายในปี 2558 สำหรับประเทศสมาชิกใหม่ การเปลี่ยนแปลงของบริบทการพัฒนาประเทศ ในกระแสโลกาภิวัตน์ ประเทศไทย จะต้องเผชิญกับบริบทการเปลี่ยนแปลงของโลกในหลายด้านที่สำคัญ ซึ่งมีผลกระทบทั้งที่เป็นโอกาสและข้อจำกัดในการพัฒนาประเทศเป็นอย่างมาก จากกรอบข้อตกลงในการจัดตั้งเขตการค้าเสรีอาเซียน ทำให้มีผลกระทบต่อประเทศไทย ทั้งที่เป็นโอกาสและข้อจำกัด อันหมายถึงไทย จะต้องมีการเตรียมการพัฒนาคน การจัดการและอื่นๆที่เกี่ยวข้อง เพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งต่อระบบเศรษฐกิจ เพื่อให้สามารถแข่งขันกับต่างประเทศได้ และใช้ประโยชน์จากมาตรการต่างๆนี้ เพื่อเป็นเครื่องมือ ในการสร้างเศรษฐกิจไทยให้เข้มแข็งยิ่งขึ้น สงขลา เป็นจังหวัดซึ่งเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจของภาคใต้ ปัจจุบันเศรษฐกิจของจังหวัดสงขลา มีการเคลื่อนไหวการค้าขายทั้งภายในและภายนอกประเทศ เนื่องจากเป็นจังหวัดที่ติดต่อกับชายแดนประเทศเพื่อนบ้าน ความสัมพันธ์ทางการค้าการลงทุน จึงเป็นไปด้วยความสะดวก ทำให้ปัจจุบันการลงทุนจากต่างประเทศในจังหวัดสงขลาจึงมีอยู่อย่างมากมาย และปัจจุบัน การผลิตซึ่งเป็นแรงงาน จะเป็นของคนไทยและต่างชาติบ้าง เช่นพม่า กัมพูชาเป็นต้น ซึ่งผลกระทบจากเขตการค้าเสรีอาเซียน จะทำให้การเคลื่อนย้ายแรงงานจากประเทศสมาชิกง่ายและสะดวกเร็วขึ้น ดังนั้น ผลกระทบต่อแรงงานไทยย่อมเกิดขึ้นอย่างแน่นอน การเตรียมตัวที่ดีของไทย เช่นการพัฒนาฝีมือแรงงาน การพัฒนาระบบการจัดการที่ดี ย่อมเป็นภูมิคุ้มกันที่ดีต่อระบบเศรษฐกิจของจังหวัดสงขลาและของคนไทยโดยรวม
โอเคนะครับผมจะให้เห็นภาพ ตรงนี้นะครับว่า ประชาคมอาเซียนเนี่ยเป็นภาพกว้างๆนะครับ สรุปก็คืออาเซียนเนี่ยก็คือสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับภาษาอังกฤษ Association of Southeast Asia Nation ก็คือการดึงภาษาอังกฤษจากตัวหน้านะครับคือ Association ก็คือตัว A นะครับ South นะครับ East Asia ก็เป็นอาเซียนนะครับมาทั้งหมดโดยประกอบเป็นประเทศฟิลิปปินส์ไทยอินโดนีเซียพม่าเวียดนาม บรูไนสิงคโปร์ลาวกัมพูชามาเลเซียซึ่งรวมทั้งหมดเนี่ยมีทั้งหมด580คน ซึ่งถ้าเกิดประเทศไทยประเทศเดียวเนี่ยจะมีประชากรทั้งหมด 63-64 ล้านคน แต่ถ้าเกิดรวม10ประเทศแล้วจะเท่ากับ580ล้านคน ซึ่งมันมีความหมายนะครับสมัยก่อนเราผลิตสินค้ามา1ชิ้นเราขายคนได้แค่63ล้านคน ตอนนี้ผลิตสินค้ามาชิ้นหนึ่งกันแต่สามารถขายได้580ล้านคนนะครับโดยไม่ต้องเสียภาษีอะไรทั้งสิ้นนะครับซึ่งตลาดมันใหญ่แล้วก็โตขึ้นและอีกหน่อยคนประเทศต่างๆนะครับอย่างเช่นลาวกัมพูชาเวียดนามฟิลิปปินส์พม่า ต่างๆก็จะมาอยู่เมืองไทยและในทางกลับกันคนไทยก็สามารถไปอยู่อย่างต่างประเทศใน10ประเทศได้อย่างสบายนะครับเพราะเราคือประชาชนในกลุ่มอาเซียนนะครับเพราะฉะนั้นอีกหน่อยเราจะเห็นภาษา ประเทศเพื่อนบ้านนะครับมาพูดกันในไทยอย่างเช่นภาษาลาวกัมพูชานะครับหรือนะครับสิงคโปร์ก็จะมาใช้ภาษาในประเทศไทยมากขึ้นคือคนเหล่านั้นจะมาอยู่นะครับอย่างเช่นลาวเนี่ยบางทีผมไปในกลุ่มอาเซียนมาไปเที่ยวที่ลาวลาวก็ใช้ภาษาแปลกๆอย่างเช่นผมไปโรงพยาบาล ที่ประเทศลาวเขากับไทยภาษาเพี้ยนไปนิดเดียวนะครับแต่มันฟังกันรู้เรื่อง แต่บางภาษาเนี่ยอย่างเช่นห้องประสูติเนี่ยนะครับห้องคลอดลาวเรียกห้องประสูตินะครับบางทีคนลาวเนี่ยมาหานะครับคนไทยไปโรงพยาบาลลาว มาหาปุ๊บ ถามห้องประสูติอยู่ไหนนะครับห้องประสูติอยู่ไหนไอ้นี่นึกว่าเชื้อพระวงศ์นะครับก็เลยบอกว่าอยู่ที่นู่นพระเจ้าค่ะนะครับกลายเป็นว่าอย่างนั้นไปแต่ภาษาลาวกับไทยเนี่ยมันฟังกันแต่บางอย่างมันอาจจะเพี้ยนกันอย่างเช่นห้อง ICU ของไทยเรียก ICU ที่ลาวเรียกห้องอะไรฮะมรสุมโอ้โหเนี่ยฟังดูน่ากลัวห้องมรสุมนะครับห้องผ่าตัดนะครับของไทยเราห้องผ่าตัดของเราห้องอะไรฮะห้องปาดนะครับเอามีดมาปาดเนี่ย <laughs> ดูรุนแรงเหลือเกินนะครับแล้วก็ห้องอะไรครับห้องตรวจภายใน ห้องตรวจภายในนะครับที่เราเรียกห้องอะไรฮะ จกเบิ่ง <laughs> จกนะฮะจกแล้วก็เบิ่งดูนะครับความจริงแล้วผมว่ามันเบิ่งก่อนถึงจะจกมากกว่านะครับแต่มันเป็นจกเบิ่งนี่คือภาษาอีกหน่อยจะเข้ามานะครับแล้วหนังไทยเนี่ยบางทีในอดีตเนี่ยเช่นหนังเด็กกำพร้า ประสบความสำเร็จนะครับส่วนหนึ่งแต่อยากที่จะไปฉายในกัมพูชาเพราะว่าประเทศกัมพูชาเนี่ยเป็นคนที่สงสารคนนะครับชอบร้องไห้ชอบสงสารคิดว่าหนังเด็กกำพร้าเนี่ยจะเข้าไปในฉายกัมพูชาแล้วจะประสบความสำเร็จนะครับปรากฏว่าเข้าไปฉายเด็กกำพร้า ไม่มีใครดูเลย เพราะอะไรฮะเด็กกำพร้าที่กัมพูชาคือเด็กถือมีดนะฮะกำพร้านะฮะกำพร้าคือกำมีดนะครับเพราะว่าพระเขาก็คือมีดนะครับเพราะฉะนั้นเด็กกำพร้าคือเด็กถือมีดไม่มีคนเข้าดูเลยเพราะฉะนั้นภาษาวัฒนธรรมนี้ต้องเปลี่ยนเพื่อที่จะทำให้เกิดนะครับการขายได้ในต่างประเทศนะครับอันนี้คือ ความหมายนะครับของคำว่าอาเซียน ประชาคมอาเซียนเนี่ยก่อตั้งเมื่อปี 2510 นะครับโดย 5 ประเทศได้แก่ไทยอินโดนีเซียมาเลเซียฟิลิปปินส์สิงคโปร์นะครับแล้วก็มีสมาชิกเพิ่มเติมมานะครับในปี 2527 บรูไนเข้ามานะครับเวียดนามเข้ามา 2538 2540 ลาวพม่าเข้ามานะครับและกัมพูชาเข้ามาเป็นประเทศสุดท้ายในปี 2542 รวมเป็น 10 ประเทศด้วยกันนะครับมีประชากร 580 ล้านคนแล้ว ปีที่สำคัญนะครับก็คือปี 2558 นะครับเราก็จะออกมาเข้าสู่อาเซียนแบบแท้จริงก็คือ 0% ภาษีเราจะไม่เสียเลยนะครับในปีนั้น ซึ่งวัตถุประสงค์ในการก่อตั้งใหม่ๆก็คือ 2550 เนี่ยมันมีภัยคุกคามจากคอมมิวนิสต์เข้ามานะครับจีนเนี่ยมีคอมมิวนิสต์ รัสเซียมีคอมมิวนิสต์เข้ามานะครับและเผยแพร่ลัทธิคอมมิวนิสต์การเกาะกลุ่มตัวนี้เพื่อป้องกันลัทธิคอมมิวนิสต์ส่วนหนึ่งนะครับ จะเห็นได้ว่าตามแผนผังโลกเนี่ยไทยถือว่ามีความได้เปรียบทางยุทธศาสตร์นะครับไม่ว่าติดชายแดนกัมพูชาเวียดนามลาวพม่านะครับแล้วก็มาเลเซียสิงคโปร์ จะติดกับไทยหมดเลยเพราะฉะนั้นไทยเนี่ยถือว่าเป็นศูนย์กลาง ทางการค้านะครับและเรามีโอกาสได้เปรียบการแข่งขันนะครับ ในการทำประเทศอาเซียน แต่สิ่งที่สำคัญนะครับ การรวมกลุ่มอาเซียนจะรับผลกระทบอะไร ผลกระทบดังนี้ครับตลาดของเราเนี่ยจะใหญ่ขึ้นที่ผมบอกแล้วสินค้าผลิตมา1ชิ้นใช่ไหมครับอย่างเช่นกาแฟ ตอนนี้เราขายได้63ล้าน คนแต่ถ้ากาแฟยี่ห้อนี้เนี่ยถ้าเปิดประเทศกลุ่มอาเซียนจะขายได้ ให้กับประชากร580ล้านคนโดยไม่ต้องเสียภาษีใดๆนะครับเพราะฉะนั้นใครเรียนการตลาดใครจบการตลาดมาได้เปรียบความจริงแล้วการวิเคราะห์การตลาดหรือพฤติกรรมผู้บริโภค ของทุกประเทศเนี่ย มันไม่แตกต่างกัน นะครับเช่นเด็กเนี่ย จะซื้ออะไรเนี่ยหรือว่าผู้ใหญ่ผู้หญิงผู้ชายก็จะมีพฤติกรรมการซื้อเหมือนกันในทั่วโลกนะครับเช่นการวิเคราะห์พฤติกรรมผู้บริโภค เราขายสินค้าให้เด็กเราต้องทำยังไงครับ เด็กชอบอะไรต้องวิเคราะห์ก่อน เด็กชอบสนุกสนานใช่ไหมครับเนี่ยเด็กข้างบ้านผมมาถามแล้วนะครับน้าปลาอะไรเลย เล็กที่สุดในโลก ผมบอกปลาเจ็ดสีมั้งลูกไม่ใช่ ปลา หางนกยูงไม่ใช่ ปลาเข็มมั้งลูกไม่ใช่ผมก็อ่ะนายยอมแพ้แล้วมันบอกเลยฮะลูกปลาเข็มแคะตัวสุดท้อง โอ้โหเอาไปทอดเอาไปป่นนะอะไรจะเล็กกว่านี้ imagine ของเด็กเพราะฉะนั้นการขายของให้เด็กเนี่ยบางทีต้องเล่นเด็กทุกชาติทุกภาษานะครับก็จะมีพฤติกรรมอย่างนี้